ตอนนี้บังกำลังดำหาปลาไหลวังนะคะทุกคน ตรงนี้ ลิงเยอะนะ คลองนี้เราไม่ได้เข้ามาหลายเฮ้ย ปลาอะไรอะปลาอมไข่เหรอ
ไข่ออกเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยปลาอมไข่เหรอ โอ้ อ๋อ บังจับปลาอมไข่ได้หนึ่งตัวนะคะทุกคนนี่ไข่เต็มปากเลย โอ้มันอยู่อย่างนี้เหรอปลาอมไข่ฉันเพิ่งจะรู้นะเนี่ย นี่นะคะปลาอมไข่นะมันอมไข่ไว้เต็มปากเลยค่ะเพื่อน โอ้เสียดายได้แค่ตัวเดียวเนี่ย <laughs> น่าจะได้หลายๆตัวเนี่ยอัด เอาใส่นี่เฮ้ยเลี้ยล้นใส่ลงไป
โอ้โห เลยตัวนี้เลย
ฮะ
เหรียญใหญ่หนักเลยโอ้โหเอา ใหญ่ของผม
อัดระวังเครื่องอัด เออตะ ไม่ต้องห่วงข้างหลัง
ตัวใดตัวหนึ่งนะ
อัดเอาเส้นนี้อัด ติดคู่เลยโอ๊ยโอ้โห โอ๊ยโอ้โห ชุลมุนวุ่นวาย <laughs> ติดคู่เลยนะ
ตัวแบบนี้ตัว
อ๋อ เออโอ้ย อัดจัดการดิ
อะไรเช่น อย่าพูดเรื่องของหิว
อะไรแซนด์วิชอะไรของมึงกูยังไม่ได้พูดเรื่องแซนด์วิชกูบอกอาจัดการดิบวง
พอแล้ว
ไอ้นี่ไปออกแซนด์วิชโอ้ยโอ้ย
จ้าทำตัว
อันจ้า โอ้ย
แล้วจะหมดสดๆข้างเลย
นี่ถ้าไม่ติดว่าไม่มีสัญญาณนะฉันจะไลฟ์สดให้เพื่อนได้ดูเอาอัดขดบ่วงนี่อัด <laughs> จริงๆแล้วแผนกขดบ่วงนี่คือฉันนะ แต่วันนี้ขอทำหน้าที่ตากล้องก่อน
ขอขอบคุณ
ปึ๊กโหเอ้ยน่าจะตัวใหญ่สักสองตัว
ช้าทำก็รู้
จะเก็บภาพให้เพื่อนๆใน <laughs> นี้ดู ผมเมื่อกี้บัง <laughs> ดึงยอดจากขึ้นมากัดเมียดีนะไม่ <laughs> ดีนะไม่ ดีนะไม่ดีนะมันหลุดก่อนนะ
มาผมต้อง แต่ผมมาปั๊บปั๊บไม่จ่ายเอ๋
<laughs> โยนอะไรโยนใส่เมียวะเนี่ย
นะ
โอ้ น่ากลัวเว้ย
อะไรนะ
อัดว่ารูนี้ไม่รู้รูอะไร
ไม่ใช่อันนี้
ติดนะ ครึ่งโลอีกตัวแล้ว
เรื่องนี้ตัวนี้
เข้าป่าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ โอ้โหครึ่งโลได้นะตัวนี้นะ